สวัสดีค่ะ พบกันกับใหม่ Main Choice Channel ค่ะท่านผู้ชมวันนี้ใหม่มาอยู่บนรถแบบนี้ล่ะ ตอนนี้นะคะมาอยู่ที่ Central East View ค่ะ แล้ววันนี้ใหม่มาที่นี่เพราะจะพาท่านผู้ชมไปรับ iPhone 13 กัน ใหม่จะจองเป็นตัวไหนสีอะไรและใหม่จะได้มูลค่าที่เท่าไหร่ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ กลับมาแล้วค่ะท่านผู้ชมก็นี่นะ ไม่ใช่ขนมนะคะ นี่ค่ะ ใหม่ไปรับมาแล้ว iPhone 13 by เอ เอส ของเรานะ ก็นี่นะคะ สีที่ใหม่เลือกมาก็จะเป็นสี Gold สีทองของเรา ครั้งนี้นะคะ เขาจะบอกว่ามีของแถมปะ น้อยมากค่ะ เปิดมาปุ๊บก็จะเป็นตัวเครื่องเดี๋ยวใหม่เอาให้ดูเป็นแบบนี้ ด้านหลังก็จะเป็นกล้องที่มีจำนวนสามเลนแบบนี้นะคะนี่นะ ข้างในของแถมที่เขาให้มาค่ะ ก็จะเป็นสายชาร์จ มีเพียงสายชาร์จไม่มีหัวชาร์จนะคะ หมดแล้วค่ะท่านผู้ชมหมด อ่าแล้วก็ที่ใส่ซิม หมด หมดจริงๆ ไม่เหลืออะไรแล้วเขาให้มาแค่นี้ แต่ว่าที่ใหม่ช้อปปิ้งมาเพิ่มนะคะ ก็จะเป็นหัวชาร์จที่ทาง เอ เอส เขาแนะนำขายเพิ่มเติมมาให้เป็นหัวชาร์จ ยี่สิบ วัตต์ อันนี้ถ้าใครอยากได้ก็ซื้อเพิ่มเติมได้นะคะ ส่วนราคาที่ใหม่ซื้อที่ เอ เอส เนี่ย เพราะว่าราคาจริงๆของ iPhone 13 Pro Max เนี่ย อันนี้ใหม่ได้มาความจุที่ สองร้อยห้าสิบหก จิก ราคาจะอยู่ที่ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย บาท แต่วันนี้ค่ะที่ใหม่ซื้อ เอ เอส พร้อมโปรใหม่ได้มาอยู่ที่ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาท โอเคเลย ถ้าใครใช้โปรของ เอ เอส อยู่ เรารู้สึกว่ามันคุ้มค่าใหม่ว่าคุ้มนะที่จะซื้อกับทาง เอ เอส เขานะคะ ทีนี้วันนี้เนี่ยใหม่อาจจะไม่ได้เก่งพอนะท่านผู้ชมที่จะมารีวิวว่าข้อดีข้อเสียเขามีอะไรบ้าง แต่ใหม่จะมารีวิวเจ้ากล้องนี้กันค่ะว่ากล้องของ iPhone 13 เนี่ยเขามีข้อดีอะไรบ้างที่เราจะต้องเปลี่ยนมาใช้กัน งั้นเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ มากันเลยค่ะกับ iPhone 13 Pro ที่อัปเกรดกล้องครั้งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยเป็นมาเลยนะคะท่านผู้ชม จะว้าวแค่ไหนไปลองดูกัน มากับว้าวที่หนึ่งกันค่ะ iPhone 13 Pro ถ่ายภาพ macro ได้แล้ว ได้ยังไงก็คือกล้อง Ultra Wide ใหม่ มาพร้อมกับเลนส์ที่ออกแบบขึ้นใหม่ และระบบ auto focus อันทรงพลัง จึงโฟกัสได้ในระยะห่างเพียง สองเซนติเมตรเท่านั้นเองค่ะ แม้แต่รายละเอียดเล็กๆ ก็ยังดูยิ่งใหญ่อลังการ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนใบไม้ ให้กลายเป็นงานศิลปะ abstract การเก็บรายละเอียดเส้นขนเล็กๆ บนตัวหนอนผีเสื้อ หรือการขยายหยาดน้ำค้างให้ดูใหญ่ขึ้น ความงามของสิ่งเล็กๆ เหล่านี้นะคะ ก็ไปพบกันได้ใน iPhone 13 Pro ของเราเลยค่ะ มาถึงว้าวที่สองกันค่ะท่านผู้ชม ใครที่อยากถ่ายวิดีโอ macro มากันแล้วนะคะกับ iPhone 13 Pro รอบนี้การถ่ายภาพนิ่งแบบ macro เป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นค่ะ เพราะตอนนี้คุณยังสามารถถ่ายวิดีโอแบบ macro ได้แล้วด้วยนะคะ รวมถึง Slow Motion และ Time Lapse คราวนี้เตรียมตื่นตาตื่นใจกันได้เลยนะคะ มากันถึงว้าวที่สามค่ะ คืนนี้สวยแน่นอนค่ะท่านผู้ชมกับ iPhone 13 Pro เกิดมาเพื่อสภาวะแสงน้อย เพราะกล้องวายมีรูรับแสงกว้างขึ้น และเซ็นเซอร์ที่ใหญ่ขึ้นนะคะ เท่าที่เคยมีมาเลยแหละ ทั้งยังใช้ประโยชน์จากสแกนเนอร์ LiDAR สำหรับการถ่ายภาพบุคคลในโหมดกลางคืน ส่วนกล้อง Ultra Wide ก็มีรูรับแสงที่กว้างขึ้นด้วยค่ะ และมีเซ็นเซอร์ที่เร็วขึ้น รวมถึงระบบ auto focus แบบใหม่หมด และตอนนี้กล้อง telephoto ก็มีโหมดกลางคืนแล้วด้วยนะ ต่อมากันถึงว้าวที่สี่ค่ะ กับกล้องวายที่รับแสงได้มากขึ้นสูงสุด สองจุดสอง เท่า เพื่อรูปภาพและวิดีโอที่ดียอดเยี่ยมยิ่งขึ้นกันค่ะ และมากันถึงว้าวที่ห้ากันค่ะท่านผู้ชมกับกล้อง Ultra Wide ที่รับแสงได้มากขึ้นถึง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เขาทำมาเพื่อให้เรามีรูปภาพและวิดีโอที่สุดยอดและยอดเยี่ยมกันด้วยนะคะ ต่อกันไปเลยกับว้าวที่หก โหมดกลางคืน มาอยู่บนกล้องทุกตัวแล้วค่ะคุณ เผยให้เห็นรายละเอียดมากขึ้นในทุกสภาพแสงเพื่อรูปภาพและวิดีโอที่ชัดขึ้นนั่นเองค่ะ ว้าวที่เจ็ด ใครอยากซูม ซูมได้มากกว่านี้ใช่ไหม จัดให้กันไปเลยค่ะ กับกล้อง telephoto ใหม่ที่มีความยาวโฟกัส เจ็ดสิบเจ็ด มิลลิเมตร และซูมแบบ OptiCut ได้ถึง สาม เท่า เหมาะทั้งสำหรับการถ่ายภาพบุคคลแบบคลาสสิก หรือการถ่ายภาพและวิดีโอระยะไกลให้ชัดยิ่งขึ้นไปกันด้วย ว้าวที่แปดกันแล้วค่ะ ซูมแบบ OptiCut สาม เท่า โอ้โห บนกล้อง telephoto ค่ะท่านผู้ชม เพื่อภาพระยะใกล้ที่ใกล้ยิ่งขึ้น หรือถ้าอยากถ่ายอะไรที่อยู่ใกล้ๆ ก็ลองใช้โหมดถ่ายภาพบุคคลกันดูค่ะ ที่จะทำให้ปรับ bokeh ได้อย่างละเอียด และก็ลองใช้เอฟเฟกต์การจัดแสงคุณภาพระดับสตูดิโอแบบต่างๆกันได้ด้วยนะคะ มาถึงว้าวที่ เก้า ค่ะ ซูมกันไปเลย ช่วงซูมแบบ Opticut หกเท่า เมื่อรวมทั้งระบบ เพื่อให้คุณจัดเฟรมรูปภาพได้มากยิ่งกว่าที่เคยกันนะคะ มากันแล้วกับว้าวที่ สิบ ของเรา ขอแนะนำเลยค่ะกับโหมดภาพยนตร์ สลับจุดโฟกัส เพิ่มระดับอารมณ์ รองรับ เอช ดี อาร์ ในแบบ Dolby Vision ให้คุณปรับแต่งเอฟเฟกต์ระยะชัดลึกหลังจากที่ถ่ายไปแล้วได้ โดยถ่ายด้วยกล้อง wide telephoto หรือ True Depth ในโหมดภาพยนตร์ได้ด้วยนะคะ มาถึงว้าวที่ สิบเอ็ด ค่ะ กับการปรับกล้องให้ล็อกไว้ในลุคที่ใช่นั่นเองนะคะ ว้าวที่ สิบสอง ขอแนะนำเลยค่ะ กับคุณสมบัติสไตล์ภาพถ่ายจะนำการตั้งค่าโทน และโทนอุ่นแบบที่คุณชอบมาใช้กับรูปภาพของคุณนั่นเองค่ะ แต่จะแตกต่างฟิลเตอร์ตรงที่ท้องฟ้า และสีผิวจะยังคงดูเป็นธรรมชาตินะคะ เพียงแค่เลือกค่าสำเร็จรูปที่ออกแบบโดย Apple ซึ่งมีความสดใส ความต่างระดับสีสูง โทนอุ่น และโทนเย็นค่ะ หรือจะปรับแต่งอีกนิดก็ได้ถ้าต้องการ และเพียงตั้งค่าสไตล์ แค่ครั้งเดียวคุณก็จะได้ภาพในแบบที่ถูกใจในทุกครั้งเลยค่ะ กระบวนการจัดการภาพสุดล้ำค่าของเราจะ render สไตล์แบบเฉพาะของคุณแบบเรียลไทม์เลยค่ะมาถึงว้าวที่ สิบสาม กันแล้วค่ะ กับการถ่ายทำตัดต่อส่งออกทั้งหมดในแบบ ProRes ProRes แสดงสีสันด้วยความแม่นยำสูงและมีการบีบอัดต่ำคุณจึงสามารถบันทึกตัดต่อและส่งมอบคอนเทนต์ที่พร้อมออกอากาศได้ทันทีไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน และวันนี้คุณยังสามารถทำโปรเจกต์ในแบบ ProRes ตั้งแต่ต้นจนจบบน iPhone ได้อีกด้วยนะคะ หรือจะส่งต่อวิดีโอ ProRes จาก iPhone มายัง Final Cut Pro บน Mac ก็ทำได้ง่ายๆกันเลยทีเดียวค่ะ ต่อกันไปเลยกับว้าวที่ สิบสี่ ค่ะ เอช ดี อาร์ อัจฉริยะ โฟร์ จะปรับแต่งแต่ละส่วนในเฟรมให้คุณค่ะ เอช ดี อาร์ อัจฉริยะ โฟร์ เนี่ยนะคะ เขาจะอาศัยขุมพลังการเรียนรู้ของระบบที่มาพร้อมกับ Neural Engine เพื่อปรับแต่งภาพหมู่ โดยจะมีการปรับค่าต่างๆของแต่ละคนในแบบที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ซึ่งซอฟต์แวร์และ ไอ เอส พี ของเรานะคะ จะปรับคอนทราสต์การจัดแสงและโทนสีผิวของแต่ละคนให้สวยงามและลงตัวโดยอัตโนมัติ คราวนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจ ถ้าทุกคนจะดูดีกันทั้งรูปเลยค่ะ ก้าวเข้าว้าวที่ สิบห้า กันแล้วค่ะ กับ Deep Fusion ที่จะวิเคราะห์ทุกๆพิกเซลจากค่าแสงที่ต่างกันค่ะ เมื่อไหร่ที่เจอสภาวะแสงปานกลางถึงน้อยนะคะ Deep Fusion เนี่ยเขาก็จะทำงานทันที โดยใช้ Neural Engine เพื่อวิเคราะห์ภาพจากหลายค่าแสงค่ะ ไปทีละพิกเซล แล้วนำส่วนที่ดีที่สุดมารวมเข้าด้วยกันเป็นภาพสุดท้ายที่มีรายละเอียดอันน่าทึ่ง ไม่เว้นแม้แต่ลวดลายสุดละเอียดอ่อนที่อยู่ในผ้านั่นเอง ว้าวที่ สิบหก นะคะ ใหม่ก็จะมาอธิบายกล้องแต่ละตัวทั้ง สาม ตัวที่ทรงพลังที่สุดเท่าที่เคยมีมาก่อนให้ฟังกันค่ะ ตัวแรกเลยนะคะท่านผู้ชมด้านบนสุดก็คือ telephoto ค่ะ telephoto เขาก็จะมีคุณสมบัติทางยาวโฟกัส เจ็ดสิบเจ็ด มิลลิเมตร ซูม Opticut ได้ สาม เท่า รูรับแสงขนาด สองจุดแปด โฟกัสพิกเซล ชุดเลนส์ หก ชิ้น ระบบ โอ ไอ เอส ค่ะ ถัดมานะคะ กับตัวตรงกลางของเรา Ultra Wide ทางยาวโฟกัสเนี่ยจะอยู่ที่ สิบสาม มิลลิเมตร รูรับแสงขนาด หนึ่งจุดแปด ค่ะ เซ็นเซอร์ที่เร็วยิ่งขึ้น โฟกัสพิกเซล ชุดเลนส์ หก ชิ้น และสุดท้ายนะคะ ตัวกล้องด้านล่างสุดของเรา ก็คือกล้อง Wide ค่ะ ทางยาวโฟกัสอยู่ที่ ยี่สิบหก มิลลิเมตร พิกเซลขนาด หนึ่งจุดเก้า รูรับแสงอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ค่ะ โฟกัสพิกเซล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ชุดเลนส์ เจ็ด ชิ้น ระบบ โอ ไอ เอส ปรับแต่งเซ็นเซอร์ค่ะ มากันถึงว้าวสุดท้ายของเรา ว้าวที่ สิบเจ็ด ค่ะท่านผู้ชม เซลฟี่ได้แบบสวยไม่ต้องสงสัยเลยค่ะ เขาจะมี สิบ เอ สิบห้า Bionic และกล้อง ทู Dip นั่นเป็นพลังขับเคลื่อน Face ไอ ดี ซึ่งเป็นการยืนยันตัวตนด้วยใบหน้าที่ปลอดภัยที่สุดในสมาร์ทโฟนกันเลยนะคะ เป็นไงคะท่านผู้ชม ฟังฟังไปแล้วเนี่ย เฮ้ย เจอความเจ๋งของกล้องของ iPhone 13 เข้าไปเนี่ย อยากเปลี่ยนกันบ้างหรือยังคะ ก็ยังไงคอนเทนต์ของวันนี้ก็จบไปแล้วนะ เหมือนเดิมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ให้ใหม่ด้วยนะ ยังไงคลิปนี้ชอบไม่ชอบอะไรใหม่ตรงไหน มีอะไรแนะนำคอมเมนต์คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ฝากคอนเทนต์ใหม่ใน อี พี หน้าไว้ด้วย วันนี้ใหม่ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย